นาฬิกา SEIKO โอโตเมติกครับ SEIKO Five เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าครับ ใส่ใส่เข็มหลุด ใส่ใส่เข็มหลุดครับ ใส่เข้าไปใหม่ก็หลุด ต้องถอด เปลี่ยนเข็มนะครับ แกน แกนเข็มวิไม่ ไม่มีครับ หักไป หักไปครึ่งหนึ่งครับ การถอดเปลี่ยนเข็มวินาทีนะครับ ก็ต้องถอด ตัวจักรทั้งหมดแล้วครับ ถอดลูกตุ้มออโตเมติกออกมาก่อนครับ ถอดลูกตุ้มออโตเมติกออกมา ถอด จักรออโตเมติก ออกมาครับ ถอดจากออโตเมติก ปล่อยลานก่อนครับ ตัวไหนขับมันล็อกลานครับ จับเอาไว้ครับ อย่าให้ล็อกลาน เพื่อเราจะได้ปล่อยลานออกให้หมดครับ การปล่อยลานต้องใช้ไขควงนะครับ ไขบนจาน กระปุกลานนี่แหละครับ แล้วทำการถอดตัวจักรออกให้หมดครับ จะเปลี่ยนจักรวินาทีตัวเดียวนี่แหละครับ ต้องถอดทั้งหมด ไหนๆก็ถอดแล้วครับ ล้างเครื่องไปเลยครับ เพื่อความชัวร์ SEIKO ห้าครับ ใช้เครื่อง เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า ครับ พอมาถึงตรงนี้กลัวไม่แน่ใจว่าใส่ไม่ได้นะครับ ถ่ายรูปไว้เลยครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วนำตัวจักรทุกตัวนะครับถอดออกมาครับมาล้างทำความสะอาดนะครับ จากวินาทีจากสองครับจากเหล็ก จากม้าครับ ใส่น้ำมันเบนซินขาวนะครับ ล้างเครื่องครับ ทำการการปัดล้างเครื่องให้สะอาดนะครับ ตัวจักรทุกตัวนะครับปัดไปหมุนไป ปัดไปหมุนไปแล้วกลับข้างครับกลับข้าง กลับข้างครับปัดอีกข้างหนึ่งปัดให้สะอาดครับ ทุกตัวครับแท่นเครื่องด้วยนะครับ และทำการหยดน้ำมันครับ ล้างเครื่องทำความสะอาดเรียบร้อย มาดูการประกอบกันครับ เอากระปุกลานลงไปก่อนครับ แล้วแผ่น แผ่นล็อกตัวล็อกลานนะครับเป็นแผ่นสปริงล็อกลานนะครับ แผ่นสปริงล็อกลานวางลงไปตำแหน่งนี้ครับ แล้ว ตามด้วยจักรเหล็กครับ นำจักรเหล็กสอดลงไปตรงตรงนี้ครับ และตามด้วยจักรตัวที่สองนะครับ จักรตัวที่สองจะเป็นจักรตัวใหญ่นะครับ วางให้ลงตำแหน่งนะครับ แล้วจักรวินาทีครับเตรียมเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับก้านยาวกว่ากันนะครับ แล้วตามด้วย แผ่นบังคับ แผ่นบังคับตัวจักรครับ วางไปตำแหน่งนี้ครับ แล้วค่อยๆจัดตัวจักรนะครับ โดยนิ้วชี้วางอยู่ บนแผ่นนะครับ บนแผ่นบังคับตัวจักรนะครับ แล้วค่อยๆเขี่ยตัวจักรทุกตัวนะครับให้ลง คือการจัดจัดให้ตรงก่อนครับ เมื่อตัวตัวจักรตรงนะครับ ก็จะเข้าตำแหน่งได้เองนะครับ ตัดตัวไหนเอียงทำให้ตรงครับ เพราะถ้าหากจักตรงนะครับ จะเข้าตำแหน่งล่างบนครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ถ้าจักเข้าแล้วนะครับ แล้วลองเคลียร์ตัวจักรดูนะครับ ตัวจักรจะวิ่งทุกตัวนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ เคลียร์ตรงกระปุกลานนะครับ ตัวจักรจะต้องวิ่งนะครับ เมื่อตัวจักรวิ่งดีทุกตัวแล้วครับ ล็อกไว้ด้วยน็อตหนึ่งตัวก่อนครับ เพื่อเป็นการรวดเร็วนะครับ ล็อกน็อตไว้หนึ่งตัว เพื่อจะประกอบตัวอื่นต่อไปครับ แล้วไขน็อตครับ ล็อกไว้ครับ วางจานบนกระปุกลานครับ วางให้ตรงเหลี่ยมนะครับ จะมีเหลี่ยมเล็กๆอยู่นิดนึงครับ ต้องวางให้ตรงเหลี่ยม ถ้าไม่ตรงเหลี่ยมจะไม่ล็อกกันนะครับ เหลี่ยมจะเล็กมากครับ ดูยากครับ เมื่อวางตรงเหลี่ยมได้แล้ว ไขน็อตด้วยครับ ไขน็อตแล้ว เติมลานลองดูนะครับ ตัวจักรทุกตัวจะต้องหมุนแบบนี้นะครับ ด้านในเครื่องจะต้องตัวจักรจะต้องหมุนนะครับ พอตัวจักรหมุนดีแล้วทุกตัวนะครับ วาง คอม้าไว้ครับ คอม้าไปเลย วางคอม้าตรงนี้ครับ วางให้ลงตำแหน่งด้านล่างก่อนนะครับ ให้เข้ารูทับทิมไว้ก่อนนะครับ แล้ววางตามไปด้วย ตัวล็อก ตัวล็อก ตัวล็อกม้านะครับ แล้วจัดม้าให้เข้าล่างบนครับ เมื่อคอม้าเข้าที่แล้วนะครับ หมุนลานเข้าไปสักสองสามรอบครับหมุนลานโดยการไขที่ บน จานบนกระปุกนี่นะครับเพราะว่าไซโก้เรื่องนี้จะถอด จะหมุนลานด้วยด้วยมะยม ไม่ได้ครับ เขี่ยคอม้าดูครับคอม้าดีดดีแล้วนะครับ ก็วางจักร คอม้าจะมีง่ามอยู่ตรงนี้นะครับ คอม้าจะมีง่ามอยู่ตรงนี้ ตัว จักรกอกตัวนี้ จะมี ทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับสีแดงๆนะครับ ความหลวงนะครับ สอนให้ทับทิมทับทิมเข้า เข้าง่ามคอม้านะครับ ถ้าทับทิมเข้าง่ามคอม้าถูกต้องนะครับ ตัวจักรกอกก็จะทำงานได้เลยครับ ถ้าตัวจักรไม่เข้านะครับถอดมาใส่ใหม่ครับ จะมีความรู้สึกว่าถ้าไม่เข้า มันจะไม่ลง ไม่ดีดนะครับไม่ดีดตัวจักรกอกหมุนนะครับ ถ้าเข้าตำแหน่งนะครับ จะดีดจักรกอกหมุนแบบนี้ครับ เมื่อดีดจักรกอกหมุนแล้ว ใส่น็อตบังคับไปครับ ตัวจักร หมุนและทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ นำ แผ่นออโตเมติก ตัวจักรออโตเมติกนะครับ นำตัวจักรออโตเมติก มาใส่ในง่ามของ หนวดกุ้งนี้นะครับ หนวดกุ้งนี้มันต้องคีบอยู่ที่จักรออโตเมติกนะครับ คีบอยู่รอบนอกนะครับ แล้วขันน็อต แล้วขันน็อตเข้าไปครับ น็อตตัวนี้นะครับจะมีที่สังเกตนะครับ มันจะมีขีดอยู่สามขีดนี่นะครับนี่ ขีดขีดอยู่สามขีดนะ น็อตตัวนี้นะครับ จะเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับ คือมันจะแปลกกว่าน็อตตัวอื่นนะครับ ที่มีขีดอยู่สามขีด คือเป็นน็อตเกลียวซ้าย จะถอด จะถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ ต้อง หมุน การถอดหมุนทางขวานะครับ การใส่กระพือให้หมุนเข้าทางซ้ายครับ จะคนละด้านกับเกลียวธรรมดาครับ แล้วใส่ชุดโอโตเมติกเข้าไปครับ เมื่อใส่ชุดโอโตเมติกก็เป็นอันเสร็จสิ้นการประกอบ และการเปลี่ยนตัวจักรวินาทีนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ